เสียงถุงหยังกอบแกบกอบแกบพ่อจะเฮ็ดหยังไงน่ะ
เอฟ ซี ให้รีวิวชุดอีกแล้ว
รีวิวสุดวัดติ
แมนรอบนี้เอาชุดผู้หญิงพร้อมแหม
เกี่ยวกับแมวบ่
เกี่ยวอยู่หน่อยนึง
นั่นตัว
บ่หลายดอก
จ้างกับบ่เสียอย่ามายุ่งกับป๊อบเด้อ
รอบนี้แม่สั่งมานะครับ เป็นไซส์ M นะครับ เป็นชุดผู้หญิงครับผม เออ มาดูข้างในดีกว่าครับ เป็นแบบไหน เออ เป็นกระโปรง <laughs> เออ ดู สีหวานแหววเจียว โอ้ยเตี้ยเตี้ยมาบันนี้มาตาแมวแล้ว ใส่ละ
หลบสักคน
โอ้หลบเร็วเตี้ยไปแล้วไปแล้ว
สุดท้ายก็ยากแมวคือเก่าโอ้ยเนาะมีหยังอีกบ่นี่
แต่งตัวให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ใส่สุด
นี่เด้
สุดนี่ติ
<laughs> นี่ละ
โอ้ย
สีหวานเด้อล่ะ
เศร้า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 เอ้ยเอ้ยโอ้ยเนาะลอยใส่ข้อกันเร็วแท้
อยู่ซื่อๆแหน่
ถอดถอด
อย่าพึ่ง
มีหยังอีกบ่นี่
เอาแขนเข้ามานี่
เอาแขนใส่อีก
นั่นเข้าไป
ไป
ยากาดยากาดห่วย
โอ้ยเนาะ
เสร็จแล้วใส่ขางนี้น้ำบัดนี้เอาขานี่มา
หรื
ยัดเข้าไปโอ้ยมันจะตกตัวโอ้ยขยับมา
เอ้ย โอ้ย
นั่งดีๆนั่งลงนั่งลง
ยังอยากน้ำแมวแท้โอ้ย
ถ่ายแป๊บเดียวแล้วเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็เศร้าแล้วเพิ่นอยากเห็นนั่นนะ
เที่ยก่อนก็แต่งให้เบิ่งล่ะหั่นเด้
นั่งดีๆนั่งเที่ยงๆได้ไปยังก่อนนี่
โอ้ยเนาะ นี่นี่นี่จะไปแล้ว
สิไปใส่โอ้ยเนาะ
เป็นหยังบ่ไปหาเฮ็ดคลิปขายสติกเกอร์ลายพุ่นน่ะ
เรียบร้อยครับทุกคนดูครับ เออใส่กระโปรง
เสียงเพิ่นพอใจหลายหือ
เอองามเด้อเนาะโอ้
งามก็เอาไปใส่เอง
มีเอวอกเอวสะโพก
ม่วนบ่
ตาหักอยู่
ขายได้หลายบ่ได้แล้วสติกเกอร์
ได้หลายแล้วใส่หันหน้ามาเบิ่งดูเบิ่งดูโอ้ยคือสิ่งตาน้อยเบิ่งคือแท้
หนีรอดมาเว้านำ
งามเด้อเนาะ
เฮ้ยนายคนเด้